เรียบร้อยครับ เจอไว้ไม่กี่ชั่วโมง เสียดายครับ ทำครบสอยเลยนะครับเนี่ย ทำครบสอย ให้ดูเลยครับ ทำครบสอยเลยนะครับเนี่ยเรียบร้อยครับอย่างนี้ ข้างล่างก็เกลื่อนเลยนะครับดูเลย ไม่กี่ชั่วโมงเองครับ ประมาณ2 ชั่วโมงผมเจอไว้ว่าจะน้องพาน้องมาทำรายการ เรียบร้อยครับ ยอมครับแบบนี้ยอม เหนื่อยเลย ไม่สูงนะประมาณ 5-6 เมตร ดูครับรอย สอยไว้เต็มเลย ครบก็เป็นครบไม้นะครบไม้ยาว สอยขึ้นมา น่าเสียดาย นี่ หลังใหญ่นะหลังนี้ โอเคครับผม